ที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนโกสัมพีวิทยา อำเภอโกสัมพีนคร จังหวัดกำแพงเพชร นายเสริมวุฒิสุวรรณโรจน์ ประธานโครงการส่งเสริมคุณธรรม ศีลธรรม นำการศึกษาจังหวัดกำแพงเพชร ได้มอบหมายให้นายไพโรจน์พลาผล เป็นผู้แทนร่วมกิจกรรม ถวายพระพรชัยมงคล ถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา ด้วยการรักษาศีลห้าและเจริญจิตภาวนา โดยมีผู้บริหารคณะครูผู้ปกครองและนักเรียนเข้าร่วมในกิจกรรมกว่า ห้าร้อย คน นางวรวรรณีวัฒนสิริ ผู้อำนวยการโรงเรียนโกสัมพีวิทยา กล่าวว่าโรงเรียนโกสัมพีวิทยา เป็นโรงเรียนส่งเสริมคุณธรรมศีลธรรมนำการศึกษา ได้ดำเนินกิจกรรมด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา เพื่อให้พระองค์ได้หายจากอาการพระประชวร จึงได้มีการจัดพิธีรักษาศีลห้า เจริญจิตภาวนาอธิษฐานจิต พร้อมนิมนต์พระสงฆ์ร่วมเจริญพระพุทธมนต์ โดยมีนักเรียนเป็นมัคคทายกน้อย ดำเนินการปฏิบัติพิธีสงฆ์ ซึ่งโรงเรียนโกสัมพีวิทยาได้รับการยกย่อง ให้เป็นโรงเรียนพระราชทานคุณธรรมต้นแบบ จนได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมโดดเด่นระดับจังหวัดกำแพงเพชร เพื่อบ่มเพาะเด็กๆที่เป็นต้นกล้าให้เป็นคนดีของสังคมต่อไป
ดูทีวีช่อง สิบสาม สยามไทยทางมือถือ ชัดแจ๋วเลยครับ ชัดแจ๋วเลยกด สิบสาม live ที วี ดอท คอม อ้าวอีกทีนะครับ สิบสาม live ที วี ดอท คอม ดูมือถือได้เลย ชัดแจ๋วเลยอยู่ตรงไหนดูได้หมดเลย ไม่ใช่จะอยู่เฉพาะเมืองไทยนะครับ ไปเที่ยวต่างประเทศดูได้หมดเลยฮ่องกงญี่ปุ่นอเมริกาดูได้หมด ที่ไหนมีเน็ตดูได้เลย อย่าลืมนะครับ ดูบนมือถือชัดแจ๋วครับ